ดีอยู่ผมก็ว่าสิไปจำพรรษาอยู่ แล้วกันจะกันทดสอบไปเขาไปเขาปริวาสโนดไปเขาปริวาสก็ได้ สิบทุกทุกทุกปีสิบสี่กุมภาพันธ์
สิบสี่กุมภาพันธ์มกราคม
เออเขาปริวาสทุกปี
มัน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 ต้นกันเป็นอยู่ตัว
นี่ลำบากเลย เปียกวงแพงเลย อุปชาแต่หนึ่งวาย
เดี๋ยวเพื่อนก็ไปเทศทุกปีเลย
ชาก็ตาย
ไปเทศ ไม่
เจ้าวัดก็ตาย
เราใช่ไหม
ปริวาสได้
ยังเหลือแต่เราใช่ไหม เจ้าคณะตายเจ้าว่าตายพระอุปชาตายยังเหลือแต่เรา อย่าเพิ่งไปนะ จากผ้าเหลือง อย่าเพิ่งตายจากผ้าเหลืองนะ ก็เห็นหลายรูปแล้ว สาแบบนี้ไง ตายจากผ้าเหลืองออกไปคือ ไปไม่รอด
ผมได้ได้บ่
นะ
พักหลายมือพักหลาย
มือนี้อย่างนี้ เลื่อนไปเลื่อนมา
เหมือนหนังเลย
หลานถือข้างเว้นอยู่ด้วย
พวกเขาทำเหมือนหนังเลย
ยังยังยัง ยังยัง
มีลูกผมด้วย
มี
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขอเป็นเพื่อนทางเฟซก่อน
เรื่องอาจารย์ตั้งใจ
เราเห็นเป็นนางท่านม้วนหมดแล้ว
ก็เลย ดี นี่อาจารย์จอดนี่
เขียนมาเขียน
ที่เกิน
ให้ดูให้ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าผมมาแค่นี้
ที่เจ็ด ที่ที่หลายมันก็ คือบ่มีบ่มีการว่าเออ แบบนี้เด้อแบบนั้นเด้อบ่ว่า